ได้ก็หยุดนะเพื่อนๆรู้จักพอรู้จักหยุด เฮ้ย scatter
Scatter
สวัสดีครับพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับกับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมอะไรกันครับ
ไม่รู้อ่ะ <laughs> เกมอะไรไม่รู้อ่ะ ราชวังอะไรสักอย่างราชวงศ์
เกมราชวังนะ
ราชวงศ์อะไรก็ไม่รู้
ราชวงศ์หงจือนะฮะ
ไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันนะครับ เกมบ้าบออะไรก็ไม่รู้
<laughs> โอ โอเคราชวงศ์หงจือเนาะ
โอเค
โอเคเรามาเริ่มกันดีกว่า
เดี๋ยวเราเช็คกันหน่อยว่าเริ่มเท่าไหร่ดี สิบห้า
โอเคสิบห้าเลย
อืม
ทุนเรามีอยู่หกสิบเอ้ยหกร้อยนะไป ราชวงศ์หงจือนะฮะ
ของดีครับเพื่อนๆ
เนี่ยอ่านแล้ววะ
Emperor Favour อะไรเนี่ย อะไรอะที่โปรดปราน ใช่ปะ
ของเพื่อนๆนะครับที่ปลดปรานของเพื่อนๆนะครับเกมนี้
ที่โปรดปรานของจักรพรรดิ ของเพื่อนๆด้วยเหรอ
อืม
เฮียเพื่อนๆอ่ะ
โอเค ไงต่อครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
<laughs> อะไรครับเนี่ย เกมอะไรครับเนี่ย
โอ้โห มันดูเหนื่อยๆนะ
เออมันดูแบบเหนื่อยๆมันดูแบบ
เหนื่อยๆหน่อย
ไม่ค่อยว้าวไม่ค่อยอะไรอย่างนี้เท่าไหร่เนาะ
อืม
แต่ก็เล่นไป
เออถ้ามันถ้ามันเล่นแล้วมันได้มันก็โอเคไง
แต่ถ้าไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ก็มึงจ่าย
กูจ่ายอีกแล้วเหรอ
เออมึงจ่าย มึงมึงชอบพากูไปกินของแพงอะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่กะเพราพอ
มักน้อยก็น้อยเกิน แล้วตอนนี้กะเพราก็จานละห้าสิบหกสิบนะฮะ
ก็ข้าวยากหมากแพงนะครับ
ก็มีตังค์ก็อย่าลืมเก็บไว้กันเยอะๆนะเพื่อนๆ
ปั่นสล็อตเอ๊ะ ปั่นปั่นเล่นเล่นเกมได้ก็
เอาตังค์ เอาตังค์มาเอาตังค์มาละลายเหรอ
เออ เล่นเกมได้ก็เก็บไว้กันบ้างนะครับ
เออเหลือๆค่อยเหลือๆค่อยมาเล่นอะไรอย่างงี้ก็ได้
อืม
อืมขำๆไปขำๆ เอาที่รับความเสี่ยงได้
อืมอันนี้รับความเสี่ยงได้ ถ้าได้ก็หยุดนะเพื่อนๆรู้จักพอรู้จักหยุดเฮ้ย scatter
Scatter
อ้าว
มับเขาให้
ก็มาดิครับ
โอ้โห
เนิบเนิบเนาะ
เอ้ยอยู่ดีก็มา
เนิบเนิบแต่มาว่ะโอเคเรามาลุ้นกันดีกว่า
ช่องกลางเบลเลอร์เลยอ่ะ ขอให้ได้ขอให้โดน
อุ้ย
ดอกแรกก็มาแล้วอ่ะ
อืมสวยอยู่นะหน้าเขาอะ
ไม่ได้สนใจเลยว่าได้เท่าไหร่ เรื่องแบบนี้ขอให้บอกป๋าป๋าเอลนะฮะ
ใคร ใครชอบแบบอย่างนี้ก็
มาดิ อะไรไม่รู้เนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออ งงเหมือนกันเกมนี้
เอองงงนะงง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 วยงวย
แต่ได้ตังก็โอเค
ครับผมได้ตังค์ก็โอเคครับผม วายมาขนาดนี้ มีลุ้นมั้งไหม เออ
เออกินน้อยๆแต่กินนานๆนะครับ
แบบ slow motion
เนี่ยเฮียร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้ากินน้อยๆแต่กินนานๆครับเพื่อนๆ
ของดีว่ะ เกมมันเหนื่อยแต่มันก็ของดีว่ะ นะครับ โหวายแม่งเลยไปอะ
อุ้ย
ถ้าเมื่อกี้วายลงนี่คือแบบ ได้หมดเลยนะ
ใช่เหรอ
เออ ดูดิเห็นปะ เนี่ยได้
นี่ไง
เนี่ยโหย
นี่ไง นี่ไงเท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆรวมกัน โอ้ยร้อยสิบห้าเรามาทุนเท่าไหร่นะ
หกร้อยป่ะห้าร้อยหาร้อยหกร้อยห้าร้อยหกร้อยประมาณนั้น
เออ้ห้าร้อยหกร้อยเออ พอละ เราต้องเล่นแล้วเราได้แล้วก็ได้กะเพราสักสองสามจานก็โอเค ครับก็เราขอฝากช่องป๋าเอลหัวหมุนไว้ด้วยนะครับพบกับพวกเราใหม่ คลิปหน้านะครับจะมีอะไรดีๆก็ฝากติดตามด้วยกัน ด้วยแล้วกันนะ
เกมไหนแตกดีๆเราก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะฮะครับผม
ครับ อ๋อสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับผม